ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไล่มอง มายามบ่ายยามแลงเด้มื้อนี้พี่น้องมาหาอาหารแลง มาตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยเป็นได้ใดแต่คือบ่หรือจังใด ลองเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลมได้พี่น้อง ลมแห้งอีกต่างหาก ที่ได้กินแรงบ่บุนี่มื้อนี้ มามามาพี่น้องลุย จังใดก็ได้ ให้มันได้คือแต่ ช่วงแต่หัวปีมันก็ว้ายบ่คือแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันบ่ค่อยได้พี่น้องปลา หายากได้ยามนี่ คันมันบ่ลมก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยคันบ่ลมก็ได้ พอได้แน่อยู่คันบ่ลมอันนี้มันลม ไปลองมาก่อนเป็นได้ใดก็ได้แต่คือบ่ ฮะพี่น้อง ลองเบิ่ง โอ้ตะเวนสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตกจัก ปลาได้จัก2 บาท ไล่จัก2 บาทกับ เมื่อใหญ่ล่ะพี่น้อง สิค่ำบ่มีหยังดอก <laughs> เอาพอได้กินมื้อนี้ เอาพอได้กินพอ มัน ค่ำดิ ตัวมาแต่ธุระ ช่วงนี้มัน งานหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ พูดซะ งานบวชงานบุญงาน โอ้ที่เลิก ช่วงนี้ โอ้ ปลาขาวพี่น้องปลาขาว <laughs> ปลาขาวดี นั่น ปลาขาวพี่น้อง เอ้อ ดี โอ้พันขนาดนี้ ปวดแต่ปะเนาะคือพันอย่างสีเนาะ นี่ปลาขาวพี่น้อง โอ้ ฮันอีกแล้ว ไปดิ โอ้โอ้ โอ้ยเอาปลากดก่อนพี่น้อง <laughs> เอาปลากดก่อนปลากดก่อน นั่น จังไดระบาด ทางนี้ นี่ ปลากด ปลาคุลามมันนี่ ปลาคุลาม นั่น ในการอยู่พี่น้องเป็นแน่นี่ คืออยู่ขั้นเป็นแน่นี่ เด็ก คืออยู่ อีกแล้วพี่น้องเอ้ยปลากด อันดี ปลาอย่างน้อยอยู่พื้นพี่น้อง เอาแล้วจะเอาขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ปลดปลากดก่อน ปลดปลากดก่อน พันแต่แท้นี่ พันขนาดบาทนี่ จะทางเอาเลย อันนะ โอ้ตาหนึ่งพี่น้องเอ้ย จังสิได้ ดิปลากด โอ้ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ปลาขาวปลาขาว เอา สีแม่มันได้กัน เอามันบาทเดียวได้เมื่อรถพุ่นนะ ปลาขาวพี่น้อง ปลาคุลาม อีไทย ปลากดอีกแล้วพี่ ปลากดบาทขาว อันนี้ปลากด ปลดอาวุธก่อน ขั้นแรก ปลากดพี่น้อง โอ้พี่น้อง ขั้นแรกก็ต้องปลดปลาสะแงงก่อน อันตรายปลาสะแงง อ๋อปลาขาว ปลาขาว ปลาขาว คือเป็นนี่ ปลาขาวพี่น้อง ยังมีอยู่ โอ้ปลายังไงโอ้ปลานางพี่น้อง ปลานางปลานางโอ้ยเอาซะก่อนพี่น้องเอ้ย ปลานางอันนี้ พูดอะ ปลานาง โอ้ มาแล้วมือนี้พี่น้องเอ้ยคือ <laughs> พูดอะปลาขาว ไม่ก่อน มองดู เอางานนี้ ดีในการอยู่พี่น้องเอ้ย มาลัดแรงก็ได้ ดิ ดิ คุณลามพา พี่น้องเอ้ย มือนี่ คือแล้ว บาทเดียวนี้ยันในเมื่ออยู่พี่น้องเลย <laughs> ดี ปลาขาวอุ้ยได้การพี่น้องเลย โอ้บ่ธรรมดานี่พูดอะ โอ้ยังมีปลาสะแงงปนเนาะ โอ้ปลาสะแงงก่อน ปลาขาวนี่ โอ้ผมยังมีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยผู้ข้างใต้ ปลาขาว ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวพี่น้อง นะ คือ ปลาคูลามมันนี่ พูดอะ พูดอะพูดอะ เอาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ปลาคูลาม พูดอะ โอ้ <laughs> ได้การพี่น้อง ได้การแบบนี้ ก็ใส่เลย งาน ต้องไว้ในจังหน่อยได้พี่น้องเอ้ย ปลาคูลาม ยังอยู่ยังอยู่ยังเห็นอีกอยู่ พูดอะ โอ้ การพี่น้องได้การแบบนี้พี่ ปลาขาว ก็น้อบาทนี่ ก็น้อบาทนี่ หยุดแล้ว ป่าได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ป่าได้พี่นะ พี่เตอร์นี่ โอ้นี่พี่สั่งอันนี้ <laughs> โอ้ เอา แม่นพี่สังบาทนี่ พูดอ่ะ แต่ปลาขาว ปลาคูลาม ปลาคูลามพี่น้อง นี่มันคือปลาอะไรวะปลากาก็มีนี่ การอยู่ได้การอยู่ พูดอ่ะ <laughs> เป็นปุ่มเลยวะ โอ้ปลากด โอ้ บ่เห็นปลากดเนาะเอาก่อนพี่น้องเลย ปวดยากเลยพี่น้องเว้ย ถ้ามันพันกันเลยสิ ปลากด กดอันนี้ก่อนปุ่มนี่ก่อน <laughs> ปลาขาวพี่น้อง แต่ปลาขาว ไปพี่น้อง มาเมื่อพี่น้องเอ้ย พออยากพอกินแล้วพี่น้องเอ้ยหมานได้พี่น้องมือนี่ มันหมานบ่หรือมันฟุกพี่น้องมือนี่ มาตกก็แม่น ได้โลดพี่น้อง ถือขนาดเลยมือนี่ นี่ มา3 โมงประมาณ3 โมงพี่น้องเอ้ยมา นี่ดิ ไว้ได้แล้วก็เมื่อตัวพอกินแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ได้การอยู่ได้พี่น้องไอ้ป่าพูดอะ คักอยู่พี่น้องแบบนี้ ให้ดิป่าพี่น้องมึงพูดอะปลากด ปลากดปลา ขาวอีไทยคูลามพี่น้องเอ้ยบางแหน่มึงป่า โอ้ย นี่ปลานางก็มีพี่น้อง ปลาเดียวนี่แล้วได้3 ตัวปลานางก็ได้พี่น้องเอ้ย หมานพี่น้อง <laughs> อดีปลาเนื้ออ่อนพี่น้องเอ้ย ปลากดกับผู้ชายพี่น้องปลากดก็ได้ปักใหญ่เลยพี่ละ เฮ้ยได้การได้การพี่น้องเอ้ย เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ